Ford Ranger XLT 2012 แบตเตอรี่หมดนะ เราก็จะใช้ Super capa ในการสตาร์ทนะ ตอนนี้ผมได้ทำการ ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกไปก่อนนะ เพื่อไม่ให้ ดึงกระแสไฟจาก super capa ลงไปชาร์จที่แบตนะ เราต้องทำการ ถอดสายแบตเตอรี่ออกก่อน ถ้าเกิดแบต ตรงนี้หมดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการจัม เจ้า super capa ตัวนี้ ถ้าใครมี สายจัมแบต jump start นะ สายพ่วงแบตก็ เอาสามารถนำมาคีบ ขั้วลบ นะ ขั้วลบไปยังขั้วลบได้นะ ส่วนขั้วบวกก็ คีบไปยังขั้วบวกนะ เป็นการ ต่อขนานนะ แต่ถ้า แบตหมดเราควรที่จะถอดขั้วแบตออกก่อน เพื่อที่จะป้องกัน ไฟ ไหลไป เข้าแบตเตอรี่นะ จะทำให้ เจ้า super capa ถูกดึงไฟไปชาร์จให้แบตเตอรี่นะ เราต้องทำการถอดขั้วออกก่อนเพื่อทำการสตาร์ท จะทำให้สามารถสตาร์ทรถได้ง่ายขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ มาทำการ ต่อเจ้า super capa แล้วก็ สตาร์ท เจ้า Ford Ranger 2012 XLT คันนี้นะ โอเค เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานผมก็ได้ทำการ ต่อแบตเตอรี่นะ โดยการพ่วงสาย แบตเตอรี่นะ หรือ สายที่เข้าไป จ่ายไฟให้ เจ้ามอเตอร์สตาร์เตอร์นะ ผมก็ ลากสายเข้ามานะ ภายในรถแล้วก็ ทำการต่อเจ้า super capacitor นะ โอเค เอามา test โอ้โห ไฟ 14.2 โวลต์ 100%นะ ไฟ คราวนี้ผมก็ได้ทำการ ต่อเจ้า เรียกว่า ฟิวส์ 300 แอมป์ 12 โวลต์ไว้นะ ก็ทำการ โอเค ผมได้ทำการ กดฟิวส์นี่ไงฟิวส์โอเค โอเค ฟิวส์อยู่ตรงนี้นะ โอเค ฟิวส์อยู่ตรงนี้ คราวนี้ ผมก็ ทำสวิตช์ ไว้ on ตรงนี้นะ เพื่อตัดไฟเวลาที่จะ เวลาดับเครื่องยนต์นะ เพื่อไม่ให้ไฟ จ่ายเข้าไป เลี้ยงแบตเตอรี่นะ โอเค ผมจะทำการ on โอเค ไฟเข้าไปแล้ว ไฟเข้าไประบบแล้ว ก็ทำการสตาร์ท โอเค หน้าจอทำงานปกติ โอเค แล้วก็จะทำการสตาร์ทรถ ไม่มีปัญหานะ โอเค สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ส่วนขั้วแบตเตอรี่เราก็ อย่าเพิ่งใส่ขั้วแบตเตอรี่นะ เรามาเช็คเจ้า super capacitor ก่อนว่า ตอนนี้เหลืออยู่กี่โวลต์ ตอนนี้ชาร์จกลับมา เป็น 14.2 โวลต์นะ เพราะว่าเวลาที่ สตาร์ทดึงกระแสไปจะเหลือประมาณ 10 โวลต์ แล้วก็ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะ ก็จะไดนาโมก็จะปั่นไฟกลับเข้ามาเป็น 14.2 โวลต์นะดู 14.2 โวลต์ โอเค คราวนี้เราก็ สามารถที่จะ ใส่ขั้วแบตเตอรี่นะ แต่ใส่ตอนใส่มันก็จะ spark โอเค มันไม่ spark นะ ก็ระวังด้วย โอเค ตอนนี้เราก็ run เครื่องยนต์ให้มัน ชาร์จแบตเตอรี่นะกลับเข้าไป ในเจ้าแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ผมเริ่มมีปัญหานะมันไม่ใช่เริ่มมีปัญหาตอนนี้แบตมันก็ เสื่อมสภาพนะอาจจะต้อง ไม่ใช่อาจต้องเปลี่ยนทำการเปลี่ยนแบต ลูกนี้นะ โอเคถ้ามีเวลาก็ เอาแบตเข้าไปเปลี่ยน สุดยอดนะ เพื่อนๆ ท่านใดนะที่จะสามารถแก้ปัญหาในการสตาร์ทรถ ไว้ฉุกเฉินได้ มีเจ้า super capacitor อันนี้แล้วก็มีสายพ่วงแบตเตอรี่สามารถคีบ ต่อขนานนะเพื่อที่จะทำการสตาร์ท รถยนต์นะ แบบนี้ได้นะสบายๆนะซื้อติดไว้นะ ราคา ประมาณ 2,000 บาทนะ บวกลบ500ประมาณนี้นะก็ลองหาดูมีหลายร้านนะที่ทำการแพ็ค ไว้แบบนี้นะ แพ็คไว้6ลูกนะเจ้า super capacitor 1 2 3 4 5 6นะโอเคสวัสดีครับ